สวัสดีครับทักทายคอบอลทุกท่านด้วยนะครับจะเจอกับเอกม้าขาว เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้ก็ยังเป็นศึกยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์ยุโรปเหมือนเดิมนะครับก็วนเข้ามาเป็นนัดที่สองของรอบแบ่งกลุ่มวันนี้โปรแกรมลงเล่นกันสี่คู่เหมือนเดิมเกมที่น่าสนใจผมก็ยังเลือกอังกฤษนะครับทีมแฟนบอลบ้านเราที่ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะวันนี้อังกฤษจะเจอกับอิสราเอลนะครับจะเล่นกันในช่วงเวลาห้าทุ่มตรงนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์คู่นี้เหมือนเดิมนะครับคอบอลแฟนบอลสามารถเข้ามาพูดคุยกับผมแบบส่วนตัวนะครับสนทนาภาษาลูกหนังกับเอกมะขาพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันติดตามได้ตามหน้าจอแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับยังไงฝากคอบอลแฟนบอลเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆเลยนะครับสถานการณ์ทั้งคู่นะครับคู่นี้เนี่ย <coughs> นัดแรกอังกฤษชนะเช็คมา สองศูนย์ สบายๆนะครับส่วนอิสราเอลก็โอ้โหผลการแข่งขันถือว่ายันเยอรมันไม่ได้นะครับเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมนั้นโดนสองจุดโทษด้วยนะครับแต่เยอรมันทำตัวเองครับยิงไม่เข้าก็เลยทำให้เกมนั้นเนี่ยอิสราเอลมีแต้มจากเยอรมันมาได้นะครับก็ทำให้ยังมีลุ้นต่อมาวันนี้ครับดูจากชื่อชั้นนะฮะนักตรงนักเตะฟอร์มการเล่นอังกฤษก็ต้องบอกว่าดูเหนือกว่าพอสมควรนะครับชุดนี้ของอังกฤษเนี่ยเด็ก ยู ยี่สิบเอ็ด บางคนเป็นตัวหลักของสโมสรในพรีเมียร์ลีกไปแล้วส่วนอิสราเอลเข้าไปเช็คดูแล้วนะครับส่วนใหญ่เล่นในลีกของตัวเองนะครับมาวันนี้เกมรุกอย่างมาดูเอเก้อย่างแอนโทนีกอร์ดอนนะครับมิดฟิลด์ก็นำทัพมาโดยเคอร์ติสโจนจาคอบแรมซี่มอร์แกนกิฟไว้เกมรับก็มีโควิลมีแม็กซ์แอรอนแล้วก็ทางด้านเจมส์การ์เนอร์ครับพร้อมที่จะลงเล่นนะครับชัวร์วันนี้ลีคาสลีกุนซือ ยู ยี่สิบเอ็ด ของอังกฤษน่าจะเน้นนะครับต้องการสามแต้มเพื่อจะการันตีกับการเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายก็ <coughs> คลาสบอลดีกว่าผมมองว่าวันนี้เนี่ยเกมรุกของอังกฤษที่มีความหลากหลายมีตัวความเร็วอย่างมาดูเก้ตัวจบสกอร์ดีๆอย่างแอนโทนีกอร์ดอนนะครับถ้าเทียบตามอายุแล้วเนี่ยดูเหนือกว่าเยอะวันนี้แนวรับอิสราเอลไม่น่าจะต้านอยู่นะครับ ไม่น่าจะต้านอยู่ผมว่าชุดนี้ของอังกฤษเกมรุกดูดีกว่าเยอรมันด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่อังกฤษจะชนะอิสราเอลผมเชื่อว่าสูงมากนะครับสกอร์ สองศูนย์ หรืออย่างแย่เฉือน หนึ่งศูนย์ ก็ทำให้เก็บสามแต้มได้วันนี้สิงโตคำรามทั้งใจน่าจะผ่านอิสราเอลไปได้ไม่ยากครับวันนี้ให้เชียร์ไปที่อังกฤษนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับไปกันรอบดึกเลยวันนี้นอร์เวย์จะเจอกับทางด้านฝรั่งเศสนอร์เวย์เกมที่แล้วแพ้ให้กับสวิตมา หนึ่งสอง ห้าเกมที่ผ่านมาไม่ชนะเลยนะครับนอร์เวย์ส่วนฝรั่งเศสชุดนี้มาดีมากครับนักเตะส่วนใหญ่ก็เล่นในห้าลีกหลักนะครับด้วยชื่อชั้นนักเตะเกรดบอลฝรั่งเศสน่าจะผ่านนอร์เวย์ไปได้ไม่ยากคู่นี้ผมเชียร์ทีมตราไก่ฝรั่งเศสนะครับต้องการสามแต้มเพื่อที่จะการันตีเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายวันนี้สองคู่เป็นสองทีมใหญ่เลยนะครับอังกฤษกับฝรั่งเศสน่าจะผ่านคู่แข่งไปได้แบบสบายๆนะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงให้เลือกเชียร์สองทีมนี้ส่วนใครอยากเข้ามาพูดคุยเหมือนเดิมนะครับสามารถติดตามได้ตามหน้าจอแล้วก็ใต้คอมเมนต์คอบอลแฟนบอลอย่าลืมเข้ามาทักทายกันเยอะๆวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ